สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
Kiddy Girl
Kitty Girl พบกับดิฉันบ๊วยค่ะ
ป้องค่ะ
ลีโอค่ะ
แน่นอนเช่นเคยนะเจ้น้องป้องวันนี้ขอมาแซมด้วย
ค่ะ อืมได้
หนึ่งคนน
ได้เลย
เลย
ะ
ค่ะ
เราก็มีสาระความรู้ดีนะเจ้มา
ถูกต้อง
ค่ะ
ฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคย แม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่เดียหรือว่าเหมียวก็ตามแต่บ๊วยก็มีสาระความรู้ดีมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนเจลีโอจะ
ค่ะ อ่า ค่ะ เป็นหวัดนิดหน่อยนะ
ไม่ค่อยไหวนะคะ
ใช่เจ็บคอด้วยเพราะว่าบรรยากาศเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้พักผ่อน
เออ ใช่อีกเลย
<laughs> กำลังจะแบบขึ้นมาเลยอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ยังไม่พ้นที่จะมีความมีสาระให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับอยู่เสมอไม่
ค่ะ อืม
ใช
ค่ะ
ขาดเล่ยทีเดียวนะคะอย่างวันนี้เรื่องที่เราจะเอามาทำเสนอช่วงความสวยความงามแต่ว่าเราก็จะเป็นเรื่องที่เล็กๆแต่เรา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เล็ก
ไม่สามารถมองข้ามได้
อืมอะไร
ๆเล็กขนาดไหนเนี่ย
อ่ะ
เรื่องเล็กๆที่แบบเราเหมือนแบบเราจะมองข้ามไงแต่การมองข้ามเนี่ยมันจะทำให้แบบเกิดผลไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะควรไม่มองข้าม
อืม อืมค่ะ
ไม่ควรมองข้าม
ไม่ควรมองข้ามควรไม่มองข้ามนอกจากอากาศจะเปลี่ยนแปลงนะคะหัวสมองเจ๊ยังเปลี่ยนไปด้วยนิดนึงนะคะคุณผู้ชมต้อง
ค่ะ
คือการกินยาเยอะนะคุณผู้ชมจริงๆแล้วมันไม่ดีนะคะคือถ้ากินยาเยอะเนี่ยมันจะทำให้สมองเราเนี่ย
ทำใจ
เบลอเออ
เบลอ
เกิดอาการอย่างนี้จริงๆนะหลายๆคนบอกว่ากินยามันจะได้หายเร็วอะไรอย่างเงี้ยแต่กินยาเข้าไปเยอะทำงานไม่ได้ขับรถไม่ได้ด้วยนะคะคุณผู้ช่ม
นะ จริงๆอืม ใช
อยากนอนอย่างเดียว
อืม
ใช่จะง่วงเพลียอะไรอย่างงี้
ใช่
นอนได้นะเจ๊นอน
ค่ะ
มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า
ได้นะ โอ
ค่ะ
เดี๋ยวชักช้าไม่รู้เรื่องกันทีเดียวเขาบอกว่านะคะการดื่มน้ำเนี่ยเขาบอกว่าดื่มน้ำเยอะๆเร็วๆเนี่ยทำให้เป็นตะคริว
เค
อ่า
เกร็งที่สมองหัวใจปอดด้วยนะคะแล้วก็ระบบหายใจยังล้มเหลวได้อีกด้วย
ค่ะ โห
โอ้โห
เคยรู้กันไหมการดื่มน้ำเร็วๆ
เคยเป็นนะ เคยรู้สึกเหมือนมันแน่นๆเนาะเวลาสังเกตดูไหมตรงเนี้ยตรงคอใช่ไหมคุณผู้ชม
เข้าไปอย่างเงี้ยเหมือนหายใจไม่ทัน
โอ้หายใจ
ใช
อันนี้ก็เป็น่ได้ค่ะฉะนั้นการดื่มน้ำเวลาที่เหนื่อยมากๆกระหายมากๆก็ค่อยๆจิบ
ไม่ทัน ค่ะ อืม
ดีกว่านะคะเดี๋ยวจะแบบ
เบาๆดีกว่า
ค่ะ
ช็อกขึ้นมากระทันหันเนาะ
ใช่
เขาบอกว่าปวดหลังงดกาแฟคาเฟอีนนะคะหรือว่าพวกกาแฟนั่นเองเพราะว่าการลดการหลั่งของสารเนี่ยมีฤทธิ์ลดอาการปวดของร่างกาย
ค่ะ
ให้งดซะ
อืม
ไม่ใช่ว่าปวดหลังอยู่ไปดื่มกาแฟดื่มชาอะไรอย่างนี้มันก็จะเพิ่มการปวด
อ๋
ปวดหลังขึ้นอีก
ขึ้นมานั่นเองใช่ต่อไปนะคะอย่าปล่อยให้หิวค่ะเพราะว่าฮอร์โมนความเครียดเนี่ยทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น
อ
พอหิวแล้วเราเครียด
แล้วก็ความดันก็จะสูงขึ้น
หายใจไม่ออก
แล้วแต่คนจะเป็นกันไปเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองหิวเดี๋ยวมันจะไม่มีแรงไม่มี
โอ้นะ อย่าปล่อยให้ตัวเองหิวดีกว่า ใช
ความสม่องไม่แล่นด้วย
สมองไม่แล่น
ถูกอ่ะมาข้อต่อไปเขาบอกว่างดนอนดึกวันศุกร์วันเสาร์ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า
ทำไม
ตื่นสายวันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์เราจะขี้เกียจ
อันนี้ขี้เกียจทุกวัน
อันนี้
คือจะทำประจำอยู่แล้ว
อยู่แล้วป่ะ
ไม่แต่จริงๆเหมือนกับว่าหยุดยาวไงพอถึงเวลาไปเรียนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบ
ไงเข้าใจไหม เออ
นอนดีฝ่า
ประเด็นวันจันท
โอ๊ยไม่อยากตื่นเล
ไม่อยากตื่นเลย
ร์คือเรียน
ย
จริงๆ
8 โมงเช้าค่ะคุณผู้ชม
ก็จะกลายเป็นขี้เกียจง่วงอยากนอนต่ออะไรเงี้ยเพราะเป็นผลพวงมาจากที่นอนดึกใช่ไหมล่ะ
วิ่งกันตายอ่ะวิ่งไปเรียนอ่ะ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าอีกข้อหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเช้ากินไข่เนี่ยลดความอ้วนได้
โอ้โห
เพราะว่าอิ่มกว่าขนมปังแล้วก็มื้ออื่นแล้วกินน้อยลงด้วยนี่ไงล่ะ
เอ้ย work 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 นะ
ข้อต่อไปค่ะรับแดดยามเช้านะคะทำให้กระดูกของเราแข็งแรงแล้วก็ลดอาการซึมเศร้าได้ด้วย
ซ้ายไม่ใช่
บอกสาวๆเลยถ้าคนไหนที่อกหักให้ตื่นเช้าๆไปรับแดด
ไม่ใช่แดดเที่ยงนะสาวๆ
ไปรับแดด
งดอาการ
ตาย
ไม่ใช่ไง
ซึมเศร้า
เลยนะคะแบบนั้น
รับแดดตอนตื่นนอนตื่นตอนเที่ยงจ้า
เช้าๆนี่คือประมาณ 7 โมง 8 โมงเช้าอะไรอย่างนี้ข้อต่อไปนะคะแอปเปิลชิ้นหนึ่งหลังอาหารค่ะลดแบคทีเรียในช่องปากนะคะช่วยให้เหงือกแข็งแรงแล้วก็ เครียดทำผิวเสียเนี่ยให้ออกกำลังกายเยอะๆนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่มีคุณภาพดีเท่านั้นเองก็จะช่วย
ค่ะ
อืม
เรื่องเล็กๆนะคะให้กลับมาเป็นไม่เป็นเรื่องใหญ่นั่นเองสำหรับช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วแต่อย่าลืมค่ะไปชมคลิปดีๆก่อนที่จะกลับมาช่วงต่อไปค่ะ
ขั้นตอนแรก ใช้แป้งทาหน้าผสมรองพื้น เพื่อเตรียมผิวหน้าให้เรียบเนียน โดยวันนี้เบลจะขอแนะนำวิธีการเลือกแป้งให้ผิวหน้าสวย 3 แบบ 3 สไตล์ค่ะ ถ้าอยากให้ผิวหน้าดูเนียนกระจ่างใส ดูเป็นธรรมชาติ ให้ใช้ 12 plus Miracle BB Powder แต่ถ้าเน้นการปกปิดผิวหน้าให้เรียบเนียนมากขึ้น ให้ใช้แป้ง 12 plus Miracle Perfect BB Powder ค่ะ และถ้าสาวคนไหนต้องการให้ผิวหน้าดูขาว กระจ่างใส ดูมี double aura เบลแนะนำแป้ง 12 plus Miracle Double Aura BB Powder ค่ะ ซึ่งแป้งตัวนี้มีเทคโนโลยี White Translucent และมี Wing Bead ทำให้ผิวหน้าดูมี double aura มาก ๆ ค่ะ แค่นี้ก็ทำให้สาวๆ มีผิวหน้าที่ bright แล้วนะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 2 กรีดอายไลเนอร์ทั้งขอบตาบนและขอบตาล่างค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ทาอายแชโดว์สีทองที่หัวตา แล้วทาอายแชโดว์สีน้ำตาลที่หางตา ขั้นตอนที่ 4 ปัดแก้มสีชมพูนูด ขั้นตอนที่ 5 ใช้ดินสอเขียนขอบปากสีแดงเขียนขอบปากค่ะ จากนั้นก็ทาลิปสติกสีแดงสด แล้วนำ glitter สีแดงมาทาทับให้ทั่วอีกรอบค่ะ เพียงเท่านี้ริมฝีปากของเราก็จะดูโดดเด่นเมื่อโดนแสงไฟในปาร์ตี้ค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดสคบควบม้า5สมาคมขายตรง หัวหอกตั้งสภาวิชาชีพลุยตลาด AEC สมาคมวินาศภัยหนุนกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์ มั่นใจคปภ.ไฟเขียวดีเดย์หลังปี 57 ชัวร์ ธุรกิจกลางกรุงฮึดอัดโปรสู้ม็อบ มัดใจขาช็อปดูดเม็ดเงินระยะสั้น อาหารเสริมผิวขาวหุ่นสวยโตกระฉูด ดูดดาราเซเลบ กระโจนร่วมขอเอี่ยว ขายตรงไตรมาสหนึ่งสถานการณ์ซึมยาว การเมืองร้อนเศรษฐกิจทรุดฉุดธุรกิจอ่วม สตาร์ซันชายปรับทัพรับศึกเครือข่าย ลุยกลยุทธ์ครบเครื่องดันเรดมอสปลุกยอดคืนชีพ PwC แฉภัยคุกคามข้อมูลสารสนเทศ ระบุแฮกเกอร์แชมป์โจรกรรมขั้นเทพ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 0856668347 0840999347
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงความรักค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะ เราก็มีเรื่องมาเตือนกัน
อ่ะ
อื
เตือน
มาเตือน
ม
อะไรคะ
คุณสาวๆเขาบอกว่าวันนี้มีข้อห้ามสำหรับคู่รัก
ค่ะ
ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์
มีข้อห้าม
อ่า
ใช่แล้ว
เดือน
ข้อห้ามสำหรับ
วาเลนไทน์
กุมภาใกล้จะถึงเดือนกุมภา
คู่รักว่าอย่าทำแบบนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช เขาบอกว่าเมื่อแรกรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานใช่ไหม
ใส่น้ำตาลลงไป
หวานเจี๊ยบเกลือก็ว่าหวาน
กัดก้อนเกลือกินก็ได้อะไรอย่างงี้
กินเกลือแบบฉันก็หวานแล้วอะไรประมาณนี้แต่เมื่อพฤติกรรมคนเราเวลาคบกันไปนานๆมันจะเริ่ม
เออ
อืม
สนิทกัน
ค่ะ
จะเริ่มไม่มีความแบบเกรงใจและ
ก็เริ่มสนิทกัน
อืม
เริ่มจะเผยตัวตนธาตุแท้
เออ เจอหน้าตบหัวเลย
อะไรประมาณนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าผู้ชายไม่ชอบให้แฟนตัวเองเป็นยังไงมาดูกันค่ะคุณผู้ชม1จู้จี้ขี้บ่นอัน
น้องป้องนี้บอกว่าที่หนึ่ง
อืม
คือ
เลย
โอ้โห
จริงๆฉันเป็นคนจู้จี้ขี้บ่นจริง
แรกๆเหมือนรับได้
ไม่ ไม่ใช่เฉพาะกับแฟนนะคะ
ๆกับเพื่อนด้วย
กับเพื่อนด้วย
ใช
โอ้
่
ยคนนี้งงแงงงแงง
แล้วแต่ว่ามัน
จะบอกว่าดาเป็นคนมีระเบียบใช่ไหม
ไม่นะ
ไม่ชอบบ่น บ่นคอยได้บ่นไว้ก่อนต้องเรียนตรงนี้
ขอให้ได้หมดเออ อันนี้เรียกว่าเป็นนิสัยไม่ดีแล้วแหละ
อันนี้นิสัยไม่ด
เออใช
เออต้องป่รับปีรุง
ก็พยายามอยู่
แต่ทำไม่ได้นะคะสาวๆหลายคนก็เป็น
นะคะ ค่ะข้อ2ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่างี่เง่า แต่ว่ามันก็เป็นธรรมดานะผู้
อืม
ของผู้หญิงเนา
หญิง
ของผู้หญิงจะมีสามงองี่เง่างอแงงองแงง
ะ
แบบ
งุนงานด้วยป่ะเจ๊
ผู้ชาย บางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองเฮ้ยทำไมช่วงนี้ฉันเอาแต่ใจอีกแล้ว
งุนงาน
อ่า
บางทีเราก็รู้สึกนะแต่มันทำไม่ได้ฉันหยุดไม่ได้
อ่า
ฉันหยุดไม่ได้
บางที
ยิ่งช่วงวันนั้นของเดือนหรือเปล่า
มันกลายเป็น
ใช่
นิสัยถาวรป่ะเจ๊
เออ
นะคะค่ะ
กลายเป็นนิสัยถาวรไปแล้ว
<laughs> แกหรือเปล่า
อ่ะบอกเธอไม่นะฉันเป็นคนไม่งี่เง่างุนงานเฉยๆ
โอเคข้อต่อไปดีกว่าค่ะคุณผู้ชมรู้ทันไปหมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะทำอะไร
งองแงง อืม
เอาก็คนมัน
อืม
นะ
เก่งฉลาดอ่
แต่เขาก็
สัมผัส
ะ
บอกว่าคุณผู้ชมบางสถานการณ์เนี่ยให้ผู้หญิงเราเนี่ยแกล้งโง่บ้างอย่าแบบเฮ้ยรู้ทันไปหมดทุกอย่างอะไรอย่างนี
ได้วะ โอ้ ก็มันรู้อ่ะไม่ได้มันต้องอยากบอกเนี่ยฉลาดกว่าอีกแล้ว
้ จริงแต่ว่าไม่ฉันก็เข้าใจนะแต่ว่าผู้หญิงบางคนน่ะคือแบบหักหน้าแฟนต่อหน้าคนอื่นไงอันนี้ไม่ใช่นะคือมันไม่ใช่มันไม่สมควรบางครั้ง
อืม อื ม ให้เกียรติเขานิดนึงเป็นแฟนกันใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ผู้ชายบางทีมันมีแบบเขาเรียกอะไรศักดิ์ศรีอะ
ศักดิ์ศรี
ต่อหน้าเพื่อนฝูงอะไรประมาณ
สักน้ำมันบ้างก็ได้
ศักดิ์ศรี
นี้
บางทีใช่ไหม
สักขาดำก็ดีนะเทศ
ตายแล้วเล่นมุกอะไรกันก็ไม่รู้นะคะข้อต่อไปค่ะคุณผู้ชมนอกใจค่ะนะมันม
เออ อุ้ยอันนี้ความผิดร้ายแรง
ี
โอ้โหเลิกเหอะถ้านอกใจเนี่ย
จริงแสดงว่าคุณไม่ได้รักเขาเลยนะ
อืม ใช
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าหนุ่มๆรู้เข้านี่ต้องสังเกตพฤติกรรมตัวเองด้วยว่าคุณเนี่ยนอกใจคุณผู้หญิงหรือเปล่า
่ อืม
นะถ้าเกิดทำด้วยทั้งสองคนฉันก็ว่าเลิกเถอะค่ะ
เออต่างคนก็ต่างไม่รักกันแล้วว่าแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมา
อย่าคบกันเลยนะ มันเหนื่อยอะเนาะ
ถูกค่ะ
นะข้อต่อไปดีกว่าค่ะคุณผู้ชมสุรุ่ยสุร่ายใช้เงินเก่งนั่นเอง
อืม
นะคะช็อปกระหน่ำเกินความจำเป็นบางครั้ง
งั้นอย่างนี้เดี๋ยวแบบว่าระหว่างกลางปีกลางเดือนไม่ช็อปรอช่วงเซลล์จัดหนัก
เซล
นั่นบางคนแบบเฮ้ยฉันอยากสวยตลอดเวลาเดี๋ยวแฟนจะเบื่ออะไรประมาณนี้ฉันต้องสวยตลอดเวลานะ
อืม ค่ะ อ่ะ
จ่ายจนแบบไม่คิดเลยจ้าบางครั้งก็
อื มแอบเอาบัตรแฟนไปรูด
แต่บางที เออ เฮ้ยถ้าแฟนมีก็รูดได้ไงแต่ถ้าแฟนไม่มีก็
เออ
เออจะรูดอะไรล่ะ
ไม่รู้จะเอาที่ไหนไปรูดไงเออ
เออ เอา ตัดนิ้วมือไปปั๊มไว้
ตายแล้วนะคะ
แล้วโห
ข้อต่อไปดีกว่าค่ะคุณผู้ชมพูดจาหาสาระไม่ได้นั่นเองนะคะเขาบอกว่า
ค่ะ อืม
เราเนี่ยบางครั้งแบบชอบฟังอะไรแล้วจับประเด็นไม่ถูกบางครั้งแบบฟังเขาพูดอีกอย่างนึงเข้าใจอีกอย่างนึง
อืม
แล้วแบบ
ก็คิดไปอีกอย่างหนึ่ง
คิดไปอีกอย่างนึงไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้
แล้วก็ทะเลาะกันอีกอย่างหนึ่ง
เออเรื่องนี้เป็น
คราวนี้ก็ทะเลาะกัน
หลายคู่ที่มีปัญหาเรื่องแบบนี้เนอะเหมือนแบบว่าฟังแล้วไม่เข้าใจกันคำพูดคำจาทำให้มันคิดไป
โอ้ การสื่อสารไม่เข้าใจกัน
เออ
อีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นะคะ
อืม
ข้อต่อไปค่ะพูดจาหยาบคาย
อืม
บางครั้งเวลาทะเลาะกันบางทีคำหยาบ
อืม ด่ากันนะ
ค่ะ
สัตว์ออกมาจากสวนสัตว์กันเต็มเลย
อ่า
สวนสัตว์ออกมาแบบจากปากเยอะแยะมากมายอะไรประมาณนี้
มีให้เลือก
อีแมว
อื
เอออีหมู
ม
เจ็บไหมเจ็บนะอี
เอ อ
เจ็บนะ
ดิฉันมีเพื่อนคนหนึ่งชอบแบบอี
แมวอีหมู
ค่ะ
ปลากระป๋อง
เจ็บมาก
เนาะมันแปลว่าอะไร อีปลากระป๋อง
คือมันเจ็บมากจริงๆ
โอ้ ยคือแบบด่ากันน่ารักมาก
นะคะ บางครั้งแบบเยอะไปก็ไม่ด
เอีอ
เราควรจะควบคุมอารมณ์ตัวเองบ้างนะคะคุณผู้
เออ
ค่ะ
ชมข้อต่อไปดีกว่าค่ะโทรจิกตลอด24 ชั่วโมง
เป็นไก่เหรอคะ
ยิ่งกว่าไก่
คุณเป็นไก่
ไม่
ยิ่งกว่าไก่
หรือเปล่า
ไหวเหมือนกันนะแบบ
อีกนะจ๊ะ
เออ
นี้คือเราต้องมีเวลาให้เขามีเวลาส่วนตัวบ้างคุณผู้ชมจริงไหมลองคิดกลับกันสิถ้าเกิดเขาโทรจิกเราตลอดเวลาล่ะ
ถูกค่ะ เออเราก็จะแบบหงุดหงิดนะทำไมต้องโทรมาบ่อยๆอ่ะไม่ไว้ใจใช่ปะอ่าคำนี้เลย
คำถามนี้จะหลุดออกมา นางลืมไปแล้วว่านางเป็นหวัดอยู่
ตะโกนเสียงดังทำไมเนี่ย
นะคะข้อต่อไปดี
inner
ใช
กว่าข้อต่อ่ไปดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่งตัวโป๊ผู้ชายไม่ชอบให้แฟนตัวเองแต่งตัวโป๊
ใช่แต่ชอบดูแฟนคน
อืมถูกถูกแต่ชอบมอง
แต่ชอบดูผู้หญิงแต่งตัวโป๊แล้วฉันจะ
อื่น เอ อ
เออ
ถามว่า ทำไม
ทำไม
เออ
ก็
อืม
นะคะ
ดูได้ก็แม่ก็ดูได้
เพื่อ ก็นี่ไงเดี๋ยวแต่งให้ดูไม่ได้อีก
เออใช่
อันนี้ก็ไม่ชอบแต่งหน้าจ้ะ
ไม่อยากให้คนอื่นดู